หนูเริ่มหมดแล้วเบิร์ดเทคนิคร้องไห้หนูเสียใจโอ้ยเวรเอ้ยแม่งเอ้ยกูอยากจะบอกมึงแอ๊บแบ๊วมากเลยนะ
เข้าใจพี่เบิร์ดจริงๆว่าเขาเต็มที่แล้วเขาเจ็บปวด แล้วก็ เขาเสียใจมากจริงๆ
วันนี้โมอมีนาสารแหน่ นะครับทำแอ๊บแบ๊วน้ำตาคออ้างว่าเบิร์ดเทคนิคเสียใจที่ผมไปพูด ดูหมิ่น ผมพูดตรงๆว่า ผมให้เบิร์ดเทคนิคมาเนี่ยเพราะจะช่วยประโยชน์ในการคลี่คลายคดี3 ปีที่ผ่านมา เบิร์ดเทคนิคเป็นคนที่รู้ข้อเท็จจริงทุกเรื่อง โมอมีนาสารแหน่ คุณแอ๊บแบ๊วมา3 ปีทำนู่นทำนี่แต่พอกลางคืนกับแอนนา ว่าผมเสียหายหาย ผมก็ไม่เคยว่า ผมก็อดทน
เจ้าหน้าที่ทำงานอยู่เรานั่งไลฟ์สดวิพากษ์วิจารณ์อะไรอย่างเงี้ยมัน เราให้เกียรติการทำงานของเจ้าหน้าที่ทุกๆฝ่ายดีกว่า เรารู้แหละว่า โอเคเดี๋ยวจะ รูปนี้นะรูปนี้นะออกมากันต่างๆนานาซึ่ง ถ้ามันจะต้องอยู่ในสำนวนจริงๆก็ปล่อยให้มันเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่
ว้าว ผมจะให้อาจารย์ปานเทพเปิดภาพน้องแตงโมที่ถูกแทงแต่ผมจะให้อาจารย์ปานเทพเปิดบาดแผลที่น้องแตงโมถูกแทงแล้วกัน นะซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนยังไม่เคยเห็นนะ ภาพแตงโมถูกแทง
เราคิดอยู่นานว่าจะนำเสนอยังไงไม่ให้เกิด ภาพถูกเซ็นเซอร์นะ เป็นอย่างนี้ครับนี่เป็นภาพการ์ตูนให้ท่านผู้ชมเห็นว่ามีไขมันออกมาจากข้อพับ ภาพถัดไปครับ นี่ครับเป็นภาพการ์ตูน